อ่าสวัสดีครับ ในเวลาเนาะมาหายางยามบ่วงแล้ว <laughs> แต่ว่าตื่นสวยเนี่ย <laughs> แดดส่องแล้ว ผมดักบ่วงไว้เจ็ดหลังนะครับมื้อนี้นะดักไว้เจ็ดหลัง กะ ไปลุ้นเบิ่งว่า สิมีหนูติดบ่วงให้จักโตบ่ โอเคครับไปกันรถ อ่ะครับหลังแรกเข้า นี่หลังแรกผมใส่ไปนี่ บ่มาครับด้านนี้บ่มา บ่วงยังคือเก่าอยู่เลย นี่ครับบ่วงผมอะยังคือเก่าอยู่ ไปหลังไหมไปต่อครับหลังที่สอง นี่หลังที่สองผมดักไปก่อน ปึ๊บหลังนี้ก็บ่ออกมาครับบ่มีหนู หลังสามหลังสาม หลังที่สามดักอยู่นี่ มีมาบ่ อันนี้ก็บ่ออกมาครับหนูคือบ่ออกมาข้างนอกเนี่ย หลังสามผ่านไปแล้ว สี่ครับ หลังที่สี่หลังที่สี่กับบ่ถือครับ บ่มานะบ่วงยังคือเก่าเลย ไปลุ้นต่อครับ มาครับหลังที่ห้า เนี่ยไปเห็น ไม้ขาวๆอยู่นี่ นั่นครับ มีอาการแล้วหลังนี้นั่นครับถือแล้วครับ โอ้ คือแน่นแท้ ออกบ่ได้ บีบออกให้เนี่ย <laughs> ถือแล้วครับเนี่ย ด้านสวยเลยด้านนี้ มันพันแบบกอหญ้าแบบ แน่นๆเลย
เสียได้หนูตัวนี้
เสียก็เสียสิเป็นหยัง เอาออกยากครับแต่ว่าถือแล้วนะเห็นบ่โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ครับหลังจากที่ ได้ไปตัวหนึ่งหนึ่งหันนี่หลังที่หาเข้ามาหลังที่หกต่อกันเลย ใส่ละบวงอยู่ใส่ละ
อันเดียว
เออ
รุดแล้วบ่
คือบ่เห็น
รุดแล้ว
โอ้นี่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 โอ้นึกว่าจะไปแล้ว นี่ครับ อ๋อ นี่ใส่สวยๆครับสองหลังซ้อนมาแล้ว หลังที่หกเขา
บ่แม่นเว้ยซ้ำกันเว้ย
เออหนูหลุดเดียวกันเลย
หนู
โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บหนูก่อน ครับหลังสุดท้ายเฮาผมได้ยินเสียงดิ่นในหนึ่งหันนี่แต่ว่าจะเป็นเสียงหนูบ่นะ คือเสียง เอียงแลนบ่ โอ้บ่แม่นว่ะเสียงหยังแล่นแล้วก็แต่แล่นวะ เออ บ่ถือกบ่ถือกแล้วนี่บ่ถือก โอ้นึกว่าแต่หนูถือกไหม หมดครับ สรุปครับ เจ็ดหลัง เจ็ดหลังได้สองตัว ถือว่าผ่าน ใส่กาพ่องามๆครับใส่บ่ได้ใหญ่แห้งหรอกแต่ว่าพ่องาม โอ้กำลังกำลังกินเนาะ สองตัวเจ็ดหลัง สุดยอดครับเดี๋ยวลุ้นกันไหมคลิปหน้าสิพาไปหาดักอีกครับ โอเคครับผม